สวัสดีค่ะ คุณป่านคุณป่าน Channel นะคะพบกับป่านในวันนี้นะคะ แน่นอนป่านต้องมาตัดชุดสวยๆให้ทุกคนดูอีกแล้วนะคะ <laughs> ในคลิปนี้นะคะคุณแม่เจ้าสาวเนี่ยเขาก็เลือกแบบมาแล้วนะคะ ก็จะเป็น see-through ข้างบนนะคะ มีลูกไม้สวยงามนะคะ แล้วก็เป็นผ้าถุงป้ายนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นชุดแม่เจ้าสาวทรงสไตล์มาตรฐานนะคะ ซึ่งใครๆก็ใส่กันนะ แต่ลูกเล่นที่จะทำให้มันดูแตกต่างแล้วก็สวยงามก็คือสีสันที่คุณแม่เลือก รวมทั้งการออกแบบดีไซน์ ปักถม แล้วก็การเลือกลูกไม้ของดีไซเนอร์นะคะ ก็ถ้าเกิดคนที่จะมาตัดกับป่านนะคะป่านก็จะให้หาแบบที่อยากใส่มาหา reference มานะคะ แล้วก็มีชาร์ตสีให้เลือกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็แนะนำอย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดธีมงานของบ่าวสาวเนี่ยสีอะไร backdrop หน้างานกับบนเวทีสีอะไรเนี่ยอย่าให้ชุดของคุณแม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่เจ้าบ่าวหรือแม่เจ้าสาวเนี่ยสีเดียวกับฉาก เพราะถ้าเกิดสีเดียวกับฉากเนี่ยมันจะกลืนเวลาถ่ายรูปนะคะ ฉะนั้นก็แนะนำให้เป็นคนละสี เช่น ฉากสีทองแม่ชุดสีน้ำเงินสีเขียวสีชมพูสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้หมดนะคะ อย่าเป็นสีเดียวกับฉาก ไม่ฉะนั้นคุณแม่จะถูกกลืนไปกับฉากนะคะ ทุกคน โอเคค่ะนะคะ แล้วปาก็จะบอกย้ำๆๆๆเสมอนะคะ กับลูกค้าใหม่ๆที่ จะมาหากันจะมาตัดชุดด้วยกันนะคะ ว่าจะหนึ่งเลยต้องหา reference มานะคะ ว่าอยากตัดแบบไหนอยากได้อย่างไรป่านตามใจลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าต้องหาแบบมานะคะ แล้วก็มาเลือกสีที่ร้านนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นดุลพินิจของป่านนะคะ ในการไปเลือกลูกไม้ให้กับคุณลูกค้าด้วยตนเองตามดุลพินิจของป่านนะคะ ตามความสวยงามที่ป่านเห็นสมควรนะทุกคนนะคะ ตรงนี้ก็ต้อง ให้สิทธิ์ป่านในการไปเลือกให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ ลูกชุดเนี่ยป่านก็ต้องบอกเลยว่าชุดอาจจะต้องมีคันอาจจะใส่ไม่สะดวกไม่สบายนะคะ เพราะว่ามันเป็นชุดใส่ออกงานนะคะ จะเอาสบายเหมือนชุดที่เราใส่อยู่ประจำวันอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เมื่อลูกค้าเข้าใจตามนี้แล้วนะคะ เราก็ถึงจะทำการตัดนะคะ ชุดจะออกมาสวยขนาดไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแขนเสื้อนะคะ ซ้ายขวานะคะ อันนี้คือชิ้นหลังนะคะ หน้าหลังอันนี้ก็คือตัวลูกไม้เขานะคะ มีตัวผ้าพื้นนะคะ แล้วผ้าซับในนะคะ ข้างบนเป็นซีทูหลังนะคะ ปีกซ้ายปีกขวา ซีทูหน้าบนนะคะ แล้วก็ตัวชิ้นหน้านะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็คือเป็นซิปเขานะคะ
Matter where you go, Always on my mind, yeah. Could be alone, but you're never far from sight. As far as we go, through the darkest night, I hope it brings you peace of mind. I know we'll be alright.
ค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นโครงชุดนะคะ คุณแม่เจ้าสาวนะคะ ที่ตัดเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะโล่งๆอย่างนี้นะคะ มาชุดอาจจะดูมีย่นมีหลวมนะคะ เพราะว่าคุณแม่เขาตัวใหญ่กว่าหุ่นนะคะ พอมาใส่หุ่นผ้ามันก็เหี่ยวนะทุกคน <laughs> นะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณป่านก็จะลงลูกไม้โรยให้สวยงามตามอัธยาศัยนะคะ ตอนนี้ก็คือลงลูกไม้ไปแล้วนะคะ ก็สไตล์คุณป่านเนาะ ไม่มีแพทเทิร์น 1 2 3 4 ที่ต้องวางแปะแปะแปะนะคะ ทุกอย่างเป็นศิลปะนะคะ ดูเอาให้สวย ส่วนความสวยไม่สวยของแต่ละคน แต่ละมือ แต่ละตาที่มองเนี่ย ก็แล้วแต่นะ งานศิลปะว่ากันไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องสอยนะคะ สอยแบบตาแตกเลยนะคะทุกคน ก็จะให้ดูก่อน ว่าจะเป็นประมาณนี้ สอยตาแตกอยู่ อันนี้ก็เป็นข้างหลังนะคะ เห็นไหมคะว่าสองข้างเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเท่ากันหรือว่าเหมือนกันนะคะ จะคือยังไงอ่ะ มันจะให้มันเหมือนกันไปเพื่ออะไรนะ ในเมื่อความแตกต่างก็ลงตัวได้ ความแตกต่างก็สวยได้นะคะ